แล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยคุณเอกนะครับเอกรินทร์นะครับอัสดรธีรยุทธ์นะครับหัวหน้าข่าวสายยานยนต์หนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเพิ่งไปเที่ยวมาแล้วไป
ว่ามีอะไร
test รถอะไรมา
ไปเที่ยวเลย
แล้วรถรุ่นนี้เป็นยังไงรู้สึกว่าจะเปิดตัวอาทิตย์หน้าแล้ว
โอ
ใช่ไหมฮะว่าเป็นยังไงทีเด็ดรถรุ่นนี้ดีไหมอุบไว้ก่อนนะฮะ
้เออ อุ๊บไว้ก่อนอุ๊บไว้ก่อนเดี๋ยวให้คุณเอกบอกเรา
แล้วให้คุณเอกเล่าให้ฟังแล้วก็ราคาเป็นยังไงรู้สึกว่าราคานี้เป็นราคาที่คุณวุฒิซื้อได้สองสามคันเลยนะถ้าจะให้ลูกอะไรเงี้ยนะ
อืม อ้าวเหรอ อ๋อ
น่าจะไม่แพง ใช่ไหมฮะ
ครับ
เดี๋ยวเราทับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับน้องเอกนะครับคุณเอกรินทร์อัสดรธีรยุทธ์นะครับ
เหรอ และ ราคาประมาณไม่แพงนี่สักแสนสองแสนมีไหม
ผมว่าเขาบอกว่าเขาตั้งราคาให้สูงกว่าเมอร์ไซค์นิดนึงบิ๊กไบค์นะ
อ๋อ อ๋อ
อาจจะประมาณสัก300,000กว่านะแต่ว่ามัน rate นี้เราไม่ได้เห็นรถ
อืม
rate นี้นานแล้วนะ
อืมครับ
แต่รุ่นนี้อาจจะทำราคาไม่แพงนะเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องเอกนะครับเอกรินทร์นะครับอัสดรธีรยุทธ์นะครับหัวหน้าข่าวสายยานยนต์หนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับสวัสดีครับน้องเอกครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณเอกครับได้ข่าวว่าเดี๋ยวให้น้องเอกช่วยเล่าแล้วกันนะฮะว่ารถรุ่นไหนจะเปิดที่ไหนแล้วเพิ่งไป
ครับ
test ที่ไหนมาครับรบกวนเรียนเชิญหน่อยครับ
ครับผมก็ที่ผ่านมาก็ได้ไปขับรถ Suzuki Celerio ครับ
โอ้ครับ
ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ของ Suzuki เลย
อ๋อครับ
อืมครับ
ครับผมแต่ว่าคือยังไม่เปิดตัวจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยวันที่ 29เดือนนี้นะครับผม
อ๋อครับ
อ๋อครับครับครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
ก็ซึ่งตัวนี้เองก็ถือว่าเป็นอีโคคาร์คันที่2ของ Suzuki ครับผมเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์
อ๋อ อืมครับ
1,000 ซีซีครับ
โอ้ 1,000
อ๋อ 1,000เองเหรอฮะ
ฮะ
ครับ
อ๋อ
ใช่ครับผม
ครับครับ
ครับ
ก็ไม่ฮะแล้วก็ถือว่า <coughs> เป็นตัว เป็นตัวพื้นฐาน
ครับ
ของรถต้นแบบเอวินนะครับผม
อ๋อเอวิน
ถ้าคนที่ไปเดินมอเตอร์โชว์มาจะเห็นรถเอวินได้จอดโชว์อยู่บนบูธของซูซูกิครับ
อ๋อ อ๋อครับ
ครับครับ
ซึ่งตัวนี้ก็เองก็เป็นการพัฒนามาจากเอวินเนี่ยครับ
น้องเอกครับ อ๋อ
อืม
อืม
ก็ตัวนี้ก็จะเป็นรถ5ประตูเหมือนกัน
ห้าประตูใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับผม
อืม
แล้ว
ส่วนราคาเนี่ย
ครับ
ครับ
ยังไม่เปิดเผยเพราะว่ารอเปิดตัวอย่างเป็น
ครับ
อ๋อ
ทางการวันที่29
โอ
อืม้
ครั้บ
แต่เขาบอกว่า300,000ต้นๆป่ะฮะน้องเอก
แว่วๆราคามาผมว่าประมาณ300,000กลางๆ
อ๋อ300,000 กลางๆใช่ไหมครับ
สามแสนกา
ใช่ครับผม
น้อง
อืม
เขาบอกว่าก็ราคาผ่อนเนี่ยเท่ามอเตอร์ไซค์เลย
เอกผมฮะ ครับ โอ้เหรือครับโอ้
อืมเหรอครับ
<laughs> ทางผู้บริหารบอกมาผมว่ายังไม่แน่ใจว่าจะ
ยอย่างนี้ อ๋อครับ
แล้ว
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับผม
โอ้
ราคาเงินดาวน์นี่เท่าเมอร์ไซค์ไหมเงินเมอร์ไซค์นี่คันหนึ่ง
ครับ
<laughs>
500เองนะ
เงินดาวอาจจะไม่เท่ามอเตอร์ไซค์แต่เขาบอกว่ารา
<laughs>
<laughs>
คาผ่อนเนี่ยเท่ามอเตอร์ไซค์แน่นอน
ครับ อ๋อเลยครับ
เออครับ
น้องเอกผมถามผมเป็นกังวลนิดนึงนะในมุมผมนะฮะว่าเครื่อง1 ลิตรเนี่ยกับ body ใหญ่อย่างเงี้ยนะมันสอดคล้องกันไหมแล้วมันโอเคไหม
อืม
balance กันไหมที่น้องเอกไป test มา
ตอนไปทดสอบผมว่าไม่อืดอย่างที่คิดเลยผมว่า
ครับ อ๋อไม่อืดใช่ไหมครับ
ใช่ผมว่าน้องๆซูซูกิสวิฟเลย
อ๋อเหรอครับโอ
ครับผมอั
อืมครับ
้
ตราการเร่งอาจจะไม่เขาเรียกว่าปี๊ดป๊าดเท่า
ครับ
สวิฟแต่ว่าผมว่าก็ถ้าเทียบกับในรุ่น
ครับ
1,000 ซี 1 ลิตรแล้วเนี่ยผมว่าเร็วนะผมว่า
ครับ อ๋อเหรอครับ
อ๋อ
เพราะว่าตอนทดสอบเนี่ยก็
อ๋อ ครับ
ความเร็วปลายของคันนี้ก็อยู่ที่160 นะครับ
โอ้โห 160เลยเหรอครับโอ้โห
อ๋อ 160ได้เลยเหรอครับโอ้โหครับครับครับ
ใช่ครับ 160ได้สบายๆเลย
และการขึ้นเขาลงเขาอะไรอย่างนี้เป็นยังไงครับ
อืม
ก็อาจจะเป็นไปตามเครื่องเล็กคืออาจ
โอ้ครับ
ถ้าเจอทางชันมากๆเนี่ยก็อาจจะต้องค่อยๆค่อยๆไปอัตรา
ครับ
อ๋อ
การเร่งมันก็
อ๋อครับ
เขาเรียกว่านะ
ครับ
แรงของเครื่องยนต์แรงบิดมันน้อยหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวนี้เครื่องยนต์65แรงม้า
อ๋อ อ๋อครับ โอ้ 65 แรงม้าแต่ว่าทำได้ไปปลายถึง160นี่ผมว่าเยอะนะ
อ๋อ หกห้า
เยอะเยอะครับผมเยอะเพราะว่า
แล้วมันสั่นไหมน้องเอก
แล้วก็ช่วงอย่างช่วงระบบช่วงล่างเอง
ครับครับ
ผมว่าเขาหนึบหนึบมากเลย
อ๋อ
อืม
โอ้โห
เพราะว่าช่วงขับรถความเร็วอย่าง 120 130เนี่ย
ครับ ครับครับ
ทุกทีถ้าเกิดเป็นรถเล็กๆเนี่ยมันจะต้องมีอาการเขาเรียกว่าแบบยังไงอะ
สั่นๆนิดนึงนะ
ไม่ค่อยมั่นใจใช่ใช่ไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่าผมว่าคันเนี้ยช่วงล่างถือว่าเอาอยู่เลย
อ๋อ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 ครับ อ๋อครับครับได้ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณ
ครับครับ
นะฮะ
น้องเอกมากๆนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมและคุณวุฒินะครับเดี๋ยวเสาร์หน้าเจอกันใหม่นะครับน้องเอกครับ
ได้ครับผมครับครับ
ขอบพระคุณนะครับ
ครับครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณนะครับคุณเอกรินทร์นะครับอัสดรธีรยุทธ์นะครับหัวหน้าข่าวสายยานยนต์หนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับคุณวุฒิเวลาในช่วงนี้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวกลับ
ครับ
ครับ
มาชั่วโมงที่2อีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับสักครู่นะครับ
ได้ครับสวัสดีครับ